โอ้ลงมาซื้อหอยหน่อย
นะ
อันนี้หอยสดเหรอ
สดอันนั้นสดนิดนึงแล้ว
อ๋อมีมีแบบนึ่งกับแบบสด
ใช่
อ๋ออันนี้ไอติมเหรอ
จ้ะ
มารีวิวของกินซื้อๆ อืมให้ให้ถ่ายบอให้ถ่ายบอ
นะ
ให้ให้ถ่ายไหม
อ๋อ
เออถ่ายได้เนาะ
ถุงเจ้าบาท
ร้อยหนึ่ง
เดี๋ยวถุงเดียว
อันอันนี้แบบอันนี้แบบนึ่งนะ
ค่ะ
อันนี้แบบนึ่ง
จะเอาอีกไหมอ่ะถ้าเอาจะนึ่งให้ได้อีกเพราะว่านึ่งไว้สองถุงไว้ไหม
หนึ่งต้นเมื่อวาน
นะก็
หนึ่งต้น
ถึงก็ร้อยแหละไอ้ไอ้ตอน
เอาอีกแล้ว
ไม่นึ่งก็สองโลครึ่งนึ่งแล้วก็ได้แค่นี้
เอาหนึ่งต้นบ่นี่ หนึ่งหนึ่ง
นึ่ง
นานไหม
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 ไม่นานเท่าไหร่หรอกจอดร่มรอได้แป๊บเดียว
สามตัวร้อย
ให้สองโลครึ่ง สองโลครึ่งคนละไซส์กัน
ไอ้แล้วหนึ่งอีก
อ่ะก่อนก่อนที่แม่ค้าจะไปนึ่งอ่ะเอาแต่ไอติมก่อน ถ้วยถ้วยละเท่าไหร่
ยี่สิบห้าบาท
สิบห้าบาท
ยี่สิบห้า
ไอติมถ้วยยี่สิบห้าบาท
นั่นคือ
เอากี่ถ้วย
นั่นละถุงละร้อยคนมันหนึ่งไง
เอา เอาสักถ้วยหนึ่งชิมก่อน
อ่าได้ได้ได้
ถ้าอร่อยเดี๋ยวซื้ออีก
อร่อยอร่อยแน่นอน
มะพร้าวสดนะ
นึ่งนานหรือยังนี่
หืม ก็พักหนึ่งอะค่ะ ก็นึ่งพักหนึ่งแล้ว
แก้วมีถุงเดียวดิบ่
แจวแจว แจว
โอ้ยหัว
มีถุงเดียวบ่
อ่าเดี๋ยวให้อีกถุงหนึ่งแล้วกัน
แม่ค้าฟังออกไหมครับว่าแจว
รู้ พูด
ดูว่าจัน
พูดพูดไม่เป็นแต่ฟังออก
อ๋อ
พูดไม่เป็น
แจวมาจาน
จิ้มน้ำจิ้ม
โอ้
พอดี
อุดหนุนเยอะขนาดนี้ไม่แถมหรอก
อ่าแถมไม่ได้ค่ะ
แถมหอยถุงหนึ่ง
ลองชิมเบิ้งเรือแสบบอสยูรีวิว
อร่อยอร่อย
เรามาดูไอติม
เอาอีกไหมอ่ะ
แม่ค้าบอกว่าอร่อย
เอา
เอาเอาสดเราเลือก
จะจริงหรือเปล่าอยู่ข้างทางเนาะ
เอานึ่งเพราะว่าไปมันไม่
เรามาชิมกัน
อ่า
ไม่มี
เออมันมันทำลำบาก
เอาอีก
เอาอีกถุงนึง
อ่าเดี๋ยวนึ่งให้เดี๋ยวจะลงแป๊บนึง
อร่อยไหม
อร่อย
ครับ
เรียน บ่กินบอก
ไหนชิมดิ
ย่อย
เอาสองถุง
ย่อยเอาไหม กินบ่
เอาฮะ
เอาเอาอีกถ้วยหนึ่ง
ไปแล้ว เอา
แล้วจะเขา
เดี๋ยวจะชิมกันนะ
เป็นยังไง
อืม หอมมะพร้าวกะทิสด อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
ภาษาลาวเอิ้นกะแลม
กระแหลม
ล้างให้เรียบร้อย
นึ่งอีกสองถุง
ได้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 
อืม
เอาแก้วอีก แก้วเพิ่ม
น้ำจิ้มน้ำ
อ่าเพิ่มเพิ่ม
ใหญ่ๆหน่อย
จิ้มเพิ่มนะฮะ
เพิ่มอ่ะเดี๋ยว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  แน่ เป็นสามถุงใช่ไหมเป็นสามนะ
เดี๋ยววันนี้น่ะ
ครับ
อันนี้หนึ่ง
แม่ค้า
นึ่งนึ่งมาอีกสอง
เขาบอกว่าไอติมอร่อยนะเขาให้อีกสักแก้วหน่อย
อร่อย
ตักอีกตักไอติมอีก
พอได้ไหมช้อนได้
ไม่ไม่ตักให้หนูล่ะ
ตาก็เลยบุฟเฟ่
ได้ได้ให้เขาเลย
บุฟเฟ่
ด้วยหนึ่งใช่ไหม เออบอกเอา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 
เอาอีกสักสองสองแก้วก็พอ
อ่า
สองถ้วยสองถ้วย
ได้ได้ได้
ขายดีไหมทุกวันเจ๊
อ่าช่วงนี้ไม่ค่อยดีอ่ะ
พอแล้วค่ะพอแล้ว ไม่ได้ชวนไม่ได้ลูกค้าเจ๊
หอยอยู่นี่จ้ะ อ่า หอยอ้วน
โอ้
ให้เยอะนะเนี่ย ร้านอื่นเราก็ขายถ้วยสามสิบเลยนะ เนี่ยขายถ้วยยี่สิบห้าเองนะ
ถ้าเจ๊หอยก็ซื้อสามถุงแล้วอันนี้ลดสักถ้วยละยี่สิบเนาะ
จ้า อ๋อไม่ได้ค่ะร้าน
เนาะเจ๊เนาะ
ร้านอื่นก็สามสิบแล้วไง
อ่างั้นเจ็ดสิบเนาะเจ๊เนาะลดห้าบาท
อันนี้ลดเหลือยี่สิบห้าบาท
<laughs>
เปิดคนนี้ต่อเก่งมากเลย
อันนี้มะพร้าวเผาเหรอ
ใช่ใช่
มันน้ำมันหอมไหมหวานไหม
หนูไม่เอาเนื้อมะพร้าวนะคะ
เอาเอาอันอันนี้เอาไหม เอาเนี่ย
อันนี้เอาไปเลยแล้วตัวนี้เขาไม่เอา
ตักถ้วยหนึ่ง
บอเวลาเขาแล้ว
ไม่มีแยมเลยเนาะ
อ๋อไม่มี
โอ้ยสำหรับคลิปนี้เราไปวัดมาแล้วก็มาซื้อหอยกัน เราก็จะเดินทางกลับบ้านแล้ว ตอนนี้อาจจะมีเสียงรถรบกวนอยู่ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะก็รอเสียเขาไปจ่ายเอาเรามีหน้าที่มา มาหาอยู่หากินและมาทำบุญด้วยเราก็มีหน้าที่แค่นี้ ไอ้ส่วนที่เราจะ ซื้อเนี่ยก็น่าจะเป็นพวกหอยเนาะเป็นหอยแมลงภู่หรือเปล่า ก็สั่งเขานึ่งนะสั่งเขาทำสุกไปเพราะว่ากลับไปห้องเนี่ยมันทำไม่ได้ เพราะว่ามันต้องใช้เตาต้องใช้กระทะ แต่ว่าเราไม่มี เราก็ต้องแบบสั่งเขาทำไป น่าจะหมดประมาณสัก ห้าร้อย ตอนนี้รอหอยสุกอยู่ เดี๋ยวค่อยไปเจอกันที่ หลังจากแม่ค้าเอาหอยให้เรา นี่มันอ้าขึ้นเลยเลย
อ่าก็มันสุกเลยไง
มันสุกแล้ววันนี้พอดีเนาะ
ค่ะ
ไปตักใส่ถุงเลย
นี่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 
ให้แม่ค้าชิมให้ดูหน่อยนึง
มันร้อนอาชิมดิอ่ะให้ให้ชิมมันร้อนเนี่ยอาชิมดีกว่า
ชิมเลย เดี๋ยวให้ไป
มันอร่อยหอยใหม่
หอยใหม่
อ่าใช่ไม่มีรูอ้วนนะคะ
ร้อนนะเสีย
ร้อนดีดี
แต่อันนี้ออกก่อนนะเอาแค่พอปักเข้าปากเลยเออ อร่อยไหมเสีย
สุดยอด
อันนี้อันนี้ดองเกลือด้วยเหรอใส่เกลือใช่ไหม
ไม่ ไม่ได้ดองอะไรหอยสด
อ๋อหอยสด
หอยสดมันจะเป็นอย่างนี้แหละมันจะอร่อย
อร่อย
หอย
รสชาติเป็นไง
นัวนัว
นัวนัว
ดูดิ
เออ
ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยนี่
ไหน แม่ค้าชิมให้ดูหน่อยอันนึงเลยเร็ว
ไม่เอามันร้อนไม่อยากเข้ากล้องอ่ะ
โอ้ยมันร้อนมาซะ ตักใส่ถุงเลย
สวยก็ตักใส่ถุงนี่นี่ ก็แยกเป็นสองถุงไง
ใช่
อ่าพอนี่นี่ดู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 
มันอ้วนเนาะ
อ้วนก็บอกแล้วหอยชนนี้มันอ้วนแล้วไม่ตายด้วย
เออ
ได้
ไม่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 ได้แช่จงแช่เกลืออะไรนะ
เหรอฮะ อืมสดสดรสใหม่ๆเลย นี่เป็นไง
เห็นไหม ตัวใหญ่
ใช่ตัวใหญ่ไม่ร้อนเหรอ
ร้อนนี่ร้อนมาก
<laughs> ร้อนเลย
พี่นึ่งไว้สองถุง
แต่ขายหมดแล้ว
เลย ก็เหลือถุงนั้นเนี่ยเพราะพี่จะไม่นึ่งไว้เยอะ
ก็ เพราะไม่ค่อยมีคนมาใช่ไหม
ไม่ใช่บางคนเขาไปนึ่งเอง
อ๋อ ส่วนมากเขาจะไปนึ่งเอง
ใช่บางคนแบบว่าไม่มีที่นึ่งเขาก็จะให้นึ่งอย่างเงี้ย
เออสั่งให้ร้าน
แต่ต้องรอบางคนเขาไม่รอไง
<laughs>
ถ้ารอได้ก็นึ่งให้ได้
ใช่ อู้ มันจะพอไหมนี่สองถุงเจ๊
พอ
เหรอ
ตักให้หมดนี่แหละ
<laughs>
เขาไม่ได้บอกเลย
อู้แต่ว่าเต็มเต็มเต็มลูกเลยเนาะ
ใช่ใช่
โอ้ ดูดิ โอ้โหโคตรใหญ่
ดูดูนี่แฮมาดูนี่
โอ้ตัวใหญ่ตัวอ้วนดีเนาะเออ
ก็ใหญ่ก็หอยมันอ้วนมันบางร้านแน่
อืม เข้าปากเข้าปากเข้าปาก
เฮ้ยมันร้อน
อันเนี้ยมันไม่จะหวาน
สดสดเลย
อืม
สดๆเลย
อืม
<laughs>
อืม
อืมเต็มคำบอกเลยคาราเบลทุกคน
เต็มปากเลย
ใช่เต็มปากเลยโอ้โห สุดยอดร้าน
ขนาดยังไม่จิ้มก็อร่อยแล้ว
นั่นแหละ
ใช่
ซื้อซื้อไม่เสียไอ้นี่หรอก
ขนาดยังไม่จิ้มก็ยังอร่อยแล้ว
ก็ใช่ดิเนี่ยเนี่ย
ใช่ อืม รับมาสดๆเลยเหรอเจ๊หอย
ใช่เขามาส่งตอนเช้า
เหรอ
แล้วระวังอ่ะถ้าไปซื้อร้านอื่นนะระวังก็เจอหอยเน่านึ่ง
ไปเลย ใช่ใช่ ได้เยอะนะนี่
เอาอันนี้ไว้ข้างล่างก็แล้วกันหอยมันหอยอันนี้มันไม่ค่อยร้อนแต่เอาอันนี้ทับข้างบนถุงนึง
ใช่ ใช่มันใส่ได้เหรอ
ใช่แล้วอีกถุงนึงแย่เนี่ย
อ๋อ
น้ำจิ้มเหลือแค่นี้พอดี
อย่างละถุงโอ้ไม่ต้องเอาเยอะหรอกเดี๋ยวเอาแค่สองสามถุงก็พออย่างละถุงไป
อ่ะอ่ะ
เผื่อไปแบ่ง
โอเค
ถามเราที่หลัง
หอยถ้าหอยสดมันจะ มีห้องน้ำไหมคะ
มีห้องน้ำไหม
ห้องน้ำมันอยู่ในบ้านนะจ๊ะปั๊มอยู่ข้างหน้าจะถึงน่ะ
นี่นี่นี่พ่อพ่อจะเขาปั้มด้วยนี่
เออเขาจะเขาปั๊มอยู่
จ้ะ
เขาปั้ม
จะถึงเนี่ย
ได้
อ่ะโอเค
โอเคโอ้ไปแล้วนะครับกลับก่อนบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยโอเคครับ
จ้า จ้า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 เอ้ ย กินของอร่อยก็ปั๊มที่แปดนิ้วอ่ะ
<laughs> ใช่ใช่
ว่า
เออกินของอร่อย
ตังเข้าแล้วนะเช็คยัง ตังโอนเข้าแล้วนะ
อ๋อถ้าคน
ครับ
คนจะเข้าแล้วค่ะ
ครับครับ
ไม่ได้ดู
เอ
<laughs>
ถ้ากดยืนยันให้ก็ไม่ฟัง
อ
บางคนเขาไม่กดยืนยันไง
ใช่ใช่
ใช่
ไปก่อนเด้อบ๊ายบาย
พี่จ้าจ้า อ่า
จ้า